เอาเลย โอ้ย ไอ้ผมก็อยากรู้สงสัยเลยนะว่า ไอ้บ้าใครตั้ง376วะ ฮะ ไอ้ห่าเอ้ยใครตั้ง376มันยากอ่ะมันตั้งยากนะจริงๆอ่ะมันควรที่จะ พิธาเนี่ยควรที่จะ ลดนะฮะ คือต้องแก้กติกาใหม่จาก376นะครับเป็น150ผมว่าถ้า150เนี่ยสบายเลย คือตั้งรัฐบาลได้เลย นะไม่ต้องไปรอเสียงสว ให้วุ่นวายนะครับก็ ตั้งได้เลย นะไอ้376เนี่ยหมามันตั้งมานะครับหมา ไอ้พวกนั้นเนี่ย พวกฝ่ายประยุทธ์อ่ะฝ่ายเผด็จการมันตั้งมาเนี่ยต้องมานั่งแก้เนี่ยโอ้ยเหี้ยตั้งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มือตั้ง ไอ้376ก็บอกให้ไม่ตั้งดาวอังคารเลย ตั้งก็ตั้งยากอู้